รัฐมนตรีมหาดไทยลงพื้นที่การพัฒนาคลองแม่ข่า จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยทางการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันต้อนรับพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในโอกาสที่ลงพื้นที่ตรวจราชการคลองแม่ข่า จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายจรินทร์ คงศรีเจริญ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ นายเจนศักดิ์ ลิ้มปิติ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำแม่กวงอุดมธารา พร้อมเจ้าหน้าที่ชลประทานและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับรัฐมนตรีและคณะ การลงพื้นที่ตรวจราชการความก้าวหน้า การพัฒนาคลองแม่ข่า ตำบลช้างม่อย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกันนี้ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำได้บรรยายสรุปการจัดหาน้ำสนับสนุนของกรมชลประทานในการบริหารจัดการน้ำและพัฒนาคลองแม่ข่า วลิศรา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน